สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่นะคะ โดยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ รายค่ะ พื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีพบผู้ติดเชื้อมากที่สุด หกสิบแปด ราย รองลงมาคืออำเภอวังสามหมอและอำเภอบ้านผือ สิบ รายค่ะ ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามสิบสี่ ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม รายวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วจำนวน สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านนะคะ จำนวน หนึ่งพันสามร้อย ราย ทั้งหมดค่ะเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการค่ะโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีค่ะ ประกาศเปิด Walk-in ให้บริการตรวจ เอ ที เค พร้อมผลรับรองในราคา สองร้อย บาทค่ะ สำหรับผู้ที่จะสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วยทั่วไปสังกัดสพฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีผู้เข้าสอบ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนโดยเปิดให้บริการในวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ พระพลารับเสด็จสนามทุ่งศรีเมือง สนามสอบจังหวัดอุดรธานี สี่ แห่งนะคะ ประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านหมักแข้ง โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็สามารถเข้าสอบได้ค่ะ โดยทางสาธารณสุขมีบริการรถรับส่ง และจัดห้องสอบแบบแยกให้โดยเฉพาะค่ะ